วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มไปดูบอลทีมในประเทศไทยของเราทั้งทุกลีกเลยทั้งดิวิชั่นหนึ่ง สอง สามทุกลีกไปดูกันว่าเราจะดวงดีได้ไปดูวันไหน โย่สวัสดีครับหมูเฮ้า ซับโยเราจะมาทำการใส่ทุกรายชื่อทีมลงไปในวงล้อสุ่มอันนี้แล้วเราจะมาสุ่มดูว่าเราจะได้ทีมไหน
ครับ อืม
บางกอก fc
บางกอก fc เฮ้ยเฮ้ยบางกอก fc อยู่พูดตหลังด้วย
แบง แบงกอก ใช่
ผมมีผมมีเพื่อนอยู่ที่หนึ่ง
ดิวิชั่นไหนดิวิชั่นไหนวะ
ที่สาม
ดิวิชั่นสามอ่ะที่สามอ่ะ
เขาอยู่ที่หนึ่งตอนนี้
อ่า
แล้วผมมีเพื่อนด้วยคนญี่ปุ่น
เฮ้ย
ชื่อเซียเมื่อก่อนเขาอยู่เขาอยู่ที่สองแต่เขาตกตกชั้นครับ
เหรอ อ๋อ
แล้วทีมก็ย้ายอยู่นะ
ไม่ผมแต่ผมเคยได้ยินชื่อนี้นะ เหมือนดังนะ
ครับ
ดังนะอาจารย์
ครับ
ยี่เช็คเลยเดี๋ยวเช็คเลยบางกอก fc แข่งที่ไหนมีแข่งไหมวันนี้ บางกอก
อ้าววันนี้หกโมง
เฮ้ยตอนนี้กี่โมง
เฮ้ยจริงเหรอ
เนี่ย
อ่า game day เย็นนี้ที่บางมดโอ้อยู่บางมดเหรอ นี่ game day game day ไปทุกคนไปดูดูด้วยกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันบางบางกอก fc
ให้ผมเป็นคนขับรถนะครับวันนี้
เฮ้ยอ๋อพี่ขับเหรอ
ใช่
นี่เป็นไงเป็นเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
โชเฟอร์ของ โชเฟอร์ของ TheSnack หลังจากผมแขวงสตาร์ทมาผมก็ขับ Grab ตลอดแต่ลำบากนิดนึงช่วงโควิดไม่มีลูกค้าเลย
กูสงสารมึงจริงๆ
ก่อนอื่นหมูเฮ้าเดี๋ยวเราต้องมาทำความรู้จักกับสโมสรนี้ก่อนผมมีข้อมูลกับสโมสรนี้น้อยมากอ่ะรู้อย่างหนึ่งคือสนามสวยมากที่ผมเห็นในอ่าจี
ผมเคยเคยเตะในสนามนี้
พีเอส เมื่อกี้ จริงเหรอพี่เคยเตะเหรอ
เคยเคยเคย
แค่แบบมีอัฒจันทร์มีอะไรสวยนะ
สวยสวย
อันนี้ผมทึ่งมากผม search ข้อมูลดูอยู่สโมสรบางกอก fc เนี่ยโค้ชเขาอ่ะชื่อกฤษกรกระสายเงินอายุยี่สิบหกปีเว้ย
เฮ้ยรุ่นพี่เฮ้ยรุ่นเดียวกับผม
เออหนุ่มๆอยู่เลยนะเนี่ยเนี่ยคนเนี้ย
จริงปะเนี่ย
เนี่ย
ใช่
อืม
หนุ่มๆอยู่เลยหนุ่มๆอยู่
เปล่าพี่
ก็
เลยมาดูกันจะเป็นยังไงกองเชียร์กองเชียร์ นี่ไปเชียร์บางกอกใช่ไหมครับเอ้ยเป็นเจ้าเป็นเจ้าเดี๋ยวเจอกันที่สนามหน่อยนี้นี่ก็นี่
ครับผมเอ้ยไม่ต้องมา
โอ
โอ้
ยุ่งกับค้นขับ
เขารู้เขา
พี่เบิร์ดเขา
รถครับ
รู้
ไม่พลาดหรอกพี่เบิร์ดเขาเคยมาเตะที่นี่
เออ บอกเขาว่าสนามบางกอกกล๊าสอยู่ไหน
อันนี้ใช่สนามบางกอกกล๊าสไหมครับ อ๋อขอบคุณมาก มึงจะฟิตไปไหน
ออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์
เด้อฟิตเกิน
เฮ้ยทำไมคุณรู้ว่าเป็นผม
เออเสียงไม่ได้กระเทยควาย
คิดถึงคิดถึงมาเตะบอลกันอีก
เตะวันไหนอ่ะ
ฮะเดี๋ยวเออถ่ายคลิปถ่ายคลิปเดี๋ยวถ่ายคลิปดีกว่าเรา
คิดถึง เดี๋ยวดีไปเตะเฮ้ยวันดีวันไหนวันไหน
ได้ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมส่งตารางไปให้พี่
ถ้าเตะเสร็จมึงต้องกลับบ้านนะ
เออกูหายไปกับมึงอะ
อ่าให้ให้ฝากให้ฝากเพลงใหม่หน่อยให้ฝากเพลงใหม่หน่อยนี่ถ่ายคลิปไปด้วย
ถ่ายคลิปอยู่
ก็ ฝากเพลงใหม่นะครับชื่อเพลงเมาหนักไปหน่อยนะครับประมาณปลายเดือนกุมภานะครับรอฟังกันได้เลยต้อนรับเทศกาลสงกรานต์แน่นอน
โอเค
บ้านชอบไหมจ้ากูเมาหนักไปหน่อย
ไปไปไป
เพลงแม่งบาด
อันนี้เราถึงที่สนามแล้วนะครับบรรยากาศก็คือมันเหมือนกับเป็น
เขาน่าจะอยู่ในสนามแล้วเพราะเขาจะเตะแล้วนะครับ
อันนี้ดิวิชั่นสามน่าจะดูคึกคักนะอาจจะเป็นด้วยแบบในโซนกรุงเทพและปริมณฑล
ใช่
เฮ้ย ผมดูไอดอลลีกอยู่พี่ เฮ้ย
เห็นเห็นพี่เล่นเปล่าเห็นพี่เล่นเปล่า
พี่พี่พี่นัดจริงใช่ไหมพี่
ฮะ
คนดังพี่ใครอ่ะถ่ายรูปได้ไหม
ว้าว
ดูป่ะอยากดูป่ะ
อยากดู
เออมาเดี๋ยวพี่เลี้ยงเดี๋ยวพี่เลี้ยง
เฮ้ยจริงเหรอพี่
เออเออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ซื้อตั๋วให้ มามามา
อันนี้จะเป็นชุดที่เขาขายไปดูชุดป่ะ นี่คือเสื้อทีม Bangkok FC นะครับ
อะไรนะ
Bangkok บางกอก FC
เดี๋ยวผมจะรอเอาเสื้อจากนักฟุตบอลกองเชียร์ hardcore ก็คือฝั่งห้าสิบใช่ไหมครับ อ๋อเราเราอยู่ฝั่งกองเชียร์แบบตะโกนดังๆก็ล่ะได้ได้ กี่ใบวะ หนึ่งสี่สองสามสี่ไอ้หนุ่มน้อยอีกสามใบ เจ็ดใบครับโอนนะครับโอน
บอกเข้าได้เลยอ่ะ
เฮ้ยปั๊มแขนเข้าฟรีเด็กเข้าฟรี
ปั๊มไหนก็เข้าฟรีแหละปตทหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ บรรยากาศเฮ้ยเด็กๆมาดูเยอะแล้วพี่ มามา โอ้ ยอดมากบรรยากาศขึ้นไปข้างบนมาขึ้นไปข้างบนมาขึ้นไปข้างบนมา ครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรกในชีวิตเลยพี่
ได้ครั้งแรกพี่ขอบคุณครับ
เออมานั่งด้วยกัน
เฮ้ยพี่ชอบพี่คนนี้ก่อนนะพี่คนนี้เอ้ยนักได้ด้วย นักครับ พี่โคตรบ่อยอ่ะ
ผมเคยไปดูที่สนามจามจุรีมา ผมว่าที่นี่บรรยากาศที่ผมผมชอบบรรยากาศที่นี่แม่งเฟี้ยวเด้อ
เออดีเลยครับใช่ พี่ นึกถึงนะถ้าอยู่ในไทยลีกจริงๆนะคนมันจะดูเยอะขนาดไหน
เออเออจริง
นี่ขนาดที่สามนะครับ
เออ
เด็กๆเยอะเนาะ
เนี่ยผมเด็กๆแบบเป็นแกแกนนำเชียร์แกนนำตีกลอง เอ้ยต้องอย่างนี้ดิยอดสุดยอด
ใครชนะครับวันนี้ใครชนะ
ใครชนะ
พี่เซียเก่งไหม
พี่ชยาก็เก่งกันลูกหน่อยครับเป็นดาวซัมโบ
อืม
พาลูกพาหลานมานั่งดูชิวๆได้เลยนะ
เออ จริงๆเลย
แต่ร่มลมตกเย็นสบายๆเลยอ่ะ
ครับ
ระยะทำการพี่เบิร์นเลย
เฮ้ย หมายเลขยี่สิบสามเขาแน่ๆมาเรียนไพรไปกับผมเลยสอนให้ติดต่อผมได้เลยครับไม่ไม่มีปัญหาเดี๋ยวสอนให้ น้องน้องน้องทำท่าคริสเตียโนโรนัลโดให้ดูหน่อย เยี่ยมเลยครับ ยอด
พี่กายไปตีกลองไปกระโดดโลดเต้นกับพี่น้องเขาเลย
น้ำใจจากพี่ๆของบางกอก fc นะครับผมซึ่งทำให้ผมตื่นแล้วดีมากด้วยตัวแค่นี้เองตีแบบหนักมากนะ เขากำลังปั้นปั้นอยู่ อ๋อกำลังปั้นขึ้นมาใช่ไหมพี่ผมผมว่าดีนะสนับสนุนนะเพราะว่าเลิกเรียนก็มาดูกีฬา และตอนนี้ผมก็ได้แวบลงมาก่อนให้เขาดูกับพี่เบิร์นไปก่อนผมจะทำตัวเป็นน้องที่ดีแล้วกันผมจะมาซื้อลูกชิ้นไปฝากเขาแต่ว่าผมจะหลอกให้เขาจ่ายเงิน
โอ้ยเด็กเว้น
อันนี้ของผมนะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็น้ำนี่ด้วย
อ้าวไอ้เข็มลูกพี่ไปไหนน่ะ
ก็หายไปไหนเนี่ย
เฮ้ย หายไปไหนวะ
อ๋อโน่นโน่นโน่นอยู่บน
อ๋อ
นึกว่าไปไหน
เนี่ยผมซื้อมาให้
ฮะซื้ออะไร
ซื้อเอาน้ำน้ำดื่มกับอาหารไง
ฮัลโหลตังทอนอยู่ไหนอะ
ฮะ
เออ
ตังทอน
โอ้ไม่พอ
ทำไมไม่พอ
ผมออกไปอีกเนี่ยนิดนึง
ออกไปอีกยังไงมันน้ำเปล่ากับลูกชิ้นอย่างเดียว
ก็ลูกชิ้นผมซื้อมาตั้งหลายสามคนกินสี่คนกิน
แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
ไม่อันนี้ไม่เกี่ยว
เจือนเจือน
เสื้อเสื้อพี่เบิร์นหัวทองนี่เบอร์แปด
ญี่ปุ่นเหรอ
มาดูกันว่าภารกิจวันนี้เราจะเอาเสื้อเขาได้ไหม
ทีมเหย้าเราสีส้มถูกป่ะ
ใช่
และทีมเยือนสีชมพู
ใช่
และเสื้อดำทีมอะไร
กรรมการ
ก็ไปถามพ่อเราเองสิ
เออมันติดเพื่อนตัวเอง
เฮ้ยเพื่อนยิงแล้วเพื่อนผมยิงแล้ว
เพื่อนพี่เบิร์ดยิงนะครับเพื่อนพี่เบิร์ดยิงครับ
อาริกาโตเซียอาริกาโต
เมื่อกี้ที่ผมกระชากยิงแล้วนะ ยิงเองด้วย
พาไปไหน ไปนู่นเลย
โน่นน่ะออกอัศจรรย์เลยตีกลองเมื่อกี้ป่ะ เป็นไงทำไมถึงชอบตีกลอง
อ๋อตีคนแล้วเจ็บ
เออเดี๋ยวเขาตีกลองก็อยากตีกลอง
อ้าวไม่หาเลย
ทุกแมตช์เราก็จะเป็นคนมาตีใช่ป่ะเฮ้ยเยี่ยมมากเลยพี่ชอบมากเลย
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว โดนเล็กตัวโดนเล็กตัว
มาแล้วพี่
โดนเล็กตัว
สุดยอด
พี่โตโน่ นี่
เฮ้ยลองลองเล่นดัง
พี่โตโน่ พี่โตโน่ ไม่ใช่แล้วพี่ พี่ชื่อพี่โตโน่ Geno Geno
ใช่โตโน่
Geno
เนี่ยแกล้งไอ้แกล้งไอ้แกล้งแกล้งไอ้
ไม่แกล้งแกล้ง
ชื่อแจ้ง
ไม่ได้แกล้ง
โตโน่อ่ะหัวชื่อโตโน่
ตีสามวันนี้เป็นไงบ้าง
เฮ้ยดีนะ
บรรยากาศดี
แล้ว
เด็กน่ารักด้วย
ใช่บรรยากาศกองเชียร์แบบน่ารักมากน้องๆเยาวชนที่นี่เยาวชนเยอะมากเด็กๆเยอะมาก เออ
อยากได้ feel สนามทุกที่เป็นแบบนี้นะ
เออ
ก็ได้ได้ดูคนเยอะเยอะ เยอะขึ้น
ใช่ใช่มาดูเชียร์กีฬามาเชียร์ฟุตบอลกันเยอะแล้วเดี๋ยวเรารอจบแบบนี้ เดี๋ยวไปเอาเสื้อ
ของคนที่ยิงแล้ว
คนที่ยิงนี่แมตช์บอลแมตช์บอล
โอ้ยแน่นอน ได้ครับ จากพี่หน่อยดูดูดูมามามา ดูดูดู
เฮ้ย ดูน้องดู
ระวังระวังระวัง
เฮ้ย ใจใจ ทางซ้ายของยายิงเรียบร้อยเลยครับ
น้องน้องดีใจ
น้องหายไปไหน
น้องหายไปไหนแล้ว
อีกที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  เย้
อย่างเงี้ยพี่เบิร์นพอแข่งเสร็จวันเนี้ยวันรุ่งขึ้นต้องซ้อมอีกป่ะหรือว่าพัก
จะ recovery ครับ อาจจะเข้าไปซ้อมแต่มีจ็อบกับยืดตัวแล้วก็ยืดครับแล้วแต่แล้วแต่โค้ชด้วยคนที่ไม่ได้ลงอาจจะซ้อม วิ่งมีวิ่ง
อ๋อ
ครับ
มันดูเป็นความรู้สึกที่มีมนต์ขลังอ่ะของความเป็นฟุตบอลที่แบบไม่ว่าจะทีมเล็กทีมใหญ่อะไรไงแต่บรรยากาศหลังจบเกมที่แบบมาขอบคุณคนที่ support ใจผมฟูมาก
แบบดีมากเลย
เออขนลุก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 เนี่ย
เดินไปนู่นดีกว่า
ครับ ได้พี่เอาลง หนึ่งสองสาม โอเค
ครับ
ไปเอาเสื้อไปเอาเสื้อ
เอ้ยเอาเสื้อ
บรรยากาศหลังจบเกมเขาก็จะแบบมา
ประชุมนิดนึง
ประชุมทีม
แล้วก็บอกจะบอกว่าวันนี้เล่นยังไงแล้วก็เนี่ยจะบอกโปรแกรมซ้อมคู่นี้ทำอะไรครับใช่ไหม
ชอบว่ะอยากพาน้องกลับบ้านด้วย
ผมขอโทษด้วยนะ ผมไม่สามารถรักษาคุณได้
ส
วัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
Good, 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 good.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อย
ผมชื่อเซย่าครับ มาจากญี่ปุ่น
เฮ้ยพูดไทยชัดมาก มาอยู่กี่ปีแล้วครับ
สิบสอง
โอ้สองปีเนี่ยเราเล่นด้วยกันที่อยุธยาใช่ไหมเนี่ยเล่นเพื่อนเพื่อนสนิทวันนี้ได้ยิงประตูด้วยลูกแรกนะครับทำให้ทีมชนะสามแต้มเนี่ยเดี๋ยวจะให้เซย่าเอาเสื้อมาให้เราก็เซ็นให้เรา
เฮ้ย
ว้าว go ครับฝากติดตามเซียให้หน่อยด้วยนะครับใน ไอ จี ผมย ไอ จี แล้วโอเคเขามี Academy สอนฟุตบอลด้วยนะครับ
My Academy is uh, Advanced Sports Academy.
Advanced Sport Academy ครับถ้าติดตาม Academy ของเซียนะครับอยู่ในกรุงเทพใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมจะเอาเสื้อตัวนี้
เก็บไว้
เข้าพิพิธภัณฑ์
เข้าพิพิธภัณฑ์ TheSnack
ครับผม
เดี๋ยวปีนี้เราจะเริ่มสะสมของที่เป็นสิ่งสำคัญในคอนเทนต์ของพวกเราทั้งตัวในช่อง Geno นี้แล้วก็ช่อง
พิเศษมากยิ่งยิ่งเขาอยู่ระดับหนึ่งในทีมนะ
โหวันนี้ครบถ้วนหุยพี่เบิร์นสนุกว่ะรอติดตามกันด้วยนะคลิปใหม่ทุกวันอาทิตย์ในช่องนี้แล้วก็ของ TheSnack จะทุกวันพุธแล้วก็วันศุกร์ผมมีเดี๋ยวทยอยอัดคอนเทนต์มาให้เพื่อนๆเนี่ยใครที่ชอบฟุตบอล feel football lover เนี่ยเดี๋ยวดูพวกเรา
สนุกแน่ๆครับ
แน่นอนครับ
แน่นอน
เดี๋ยวหาอะไรสนๆดื้อๆมาให้ทำกันอีกครับ
ครับ
บ๊ายบายขอบคุณมากครับ
ช่องนี้กันไว้นะครับ
เจอกัน